อันนี้บ่อที่สูบสูบน้ำเข้าหมู่บ้านเนี่ย มันมาน้ำทอนบอกก็
โอ้โหเราขึ้นเงียบเนี่ย
เขามาลงเขาให้มึงลงหมดต้น
อืม
<laughs> เลิกบ่อนี่ บ่อนี่เลิกจักเม็ด
อืมพ่อเลย
ปาด ปาด ท่วมหัวพุ่นแล้วเนาะ ลากมาเลยบ่ได้บ่
บัวปัก
อ๋อมันปักหลักไว้
โอ้ติดไหลตัวนี้ไหม
ติดหยังล่ะติดปูบ่ปูหรือกุ้ง
กุ้ง
มันขึ้นมาจากทะเลแม่นบ่ อ๋อสูบน้ำทะเลเขาแล้วกุ้งมันก็เข้ามา
มาปลูกมา หลายๆอยู่ดิ
กุ้งทะเลแพงเด้ แพงเด้ โอ้ยต้น <laughs> หนาวขนาดนี้ ปลากระพง เนี่ยดักอันเดียวนี่บอกก็
เนียน
เอา บ่อตั้งใหญ่บ่อตั้งสิบไร่มันดักอันเดียว ดักกุ้งทะเลในบ่อโอ
โอ้ปูก็มี
้ โอ้
ทึบปลา
ปูปูปูมี
มึงก็มาดึงสดนั่นละ
<laughs> ได้ปูน้ำ โอ้ยนาสิดักหลายอันเนาะก็มันสิได้หลายเด้อันนี้ดักอันเดียว ปูนเห็นบ่อู้ได้ทั้งกุ้ง
เรื่องลาพวก
โอ้
อู้ปลาก็ได้
ปลาปลาแดง
ปลาอีหยังมันปลาไอ้ปลาอีหยังมาในทะเล
รอหาหกลายครับ ใส่ไว้นี่อีก
กุ้งทะเล
เจ้าอะไรถึงว่าวะ
ขึ้นขึ้นมาตามบ่อ
วัด
นั้น
ที่สูบเมื่อวานเนี่ย
ต้องไล่ทั้งผมเจ้าเอาขึ้นมาหยังกัน ว่าเจ้าไล่นี่นะ
โอ้ยค่ะแม่นดักออกดักหลายอันนะก็ได้ว่าแม่นหน่อยๆเด้นี่ นี่ดักอันเดียวโอ้
โอ้
โอ้ก็มือแรงเอามาดักไม่อีกเด้อนี่
ใส่ไว้ขุนไว้รถยังให้จังไหน
ต้องไล่ ไม่ต้องไล่ไปทางใดวะ
พี่ทางปากมันทางนั้นก็ได้มันนั่นก็ปลดได้
ปูก็มีปาดกุ้งทะเลนี่ราคาบ่ไทยบ่บ่ธรรมดาเลยครับ
เขา
เออมึงเนี่ย
นี่ บอกว่าต้องสะบัดมาทีละหน่อยเอาไล่ไล่ลงมาเลยไล่ลงมาเลย
เฮ้ยตรงไรมาทางพี่ ปากทางนี้มันเป็นปากกัน
ว่ามันคือมาติดอยู่นี่ได้ยังไง ที่สลับกันก็คือ
บ่บักบักต้นยกทางพุ่นบักต้นยกทางพุ่นมันวิ่งขึ้นมาพี่บ่มันอยู่ในน้ำมันวิ่งมาได้อ่ะ
สองทางบ่ ไล่กลางไล่กลางสิ
มันบ่มีหม่องเปิดบ่ประตูเปิดบ่
ตรงไล่นี่เอามาให้ผมก่อนนี่ไล่ลงให้ผมก่อนนี่เครื่องหนึ่งนี่
ป้าแสดงว่าในบ่อนี่หลายเด้เนาะ
อืม หลาย
ดักแค่นี้มันยังติดซ้ำนี่อ่ะ
อืม อันนี้ถือหลาย
เออ
ประมาณกุ้งประมาณปู ประมาณปูประมาณกุ้ง
ใส่ปู
อ๋อว่าใส่ปูถือใส่กุ้งแทน
อืมอ๋อนี่พักกันเอามาดักปูบ่
รักกุ้งนี่แล้ว
ขึ้นมาดักกุ้ง
โอ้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 
มันมีจับตะกร้าให้
โอ้โห
กุ้งทะเลกุ้งกุ้งกุ้ง
นี่มีปูน้ำสีเลย
นี่ปูนี้สิ
ทะเล
ปูมาตัวนี้นี่สองตัวตัวสันปู
มัน มันขึ้นมาจากสูบน้ำหมู่บ้านมีแต่โตงามๆเนาะ
ยัง
นี่เดี๋ยวปูนี่แซ่บเลย
ไปทำไมปู
ปล่อยรถลงใส่ไหม
ตายข้างนี้ด้วย
ถ้าดักไว้ยามกะเว้นมันเข้าบ่นี่
อ๋อ
มื้อแลงก็มายามอีกได้ มันมีอันเดียวบ่คือเอามาดักอันเดียว
อะไรกันเดียวนี่
โอ้โหแต่เธอดักหลายอันนี่นะบ่ตั้งสิบไร่นี่ได้บ่แม่นน้อยๆนี่ขนาดดักเลาะฟังนี่ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ดีบ่ล่ะเจ๊
ปูได้จักโต
สอง
ปูสองโต
ลวกกินครับ
พัด
เอาส่งไปทอด
ร่วมกันกับตัวนั้นบ่ได้จิ
ได้ กูไม่โอกาสเลยแหละ
ได้หลายกันยังวะล่ะ
ตู้ก็มี
จับดีๆมันเป็นเฮียดิ
หมู่บ้านก็มาดักเอาจังสี่ที่ไปกินหมู่บ้านกินกับบ่เบิด ปู
ว่างกระดักเอามาสิล่ะ
อืม
ใส่มันเก่าให้ง่ายมันไหม
เก้านี่ล่ะ
เรียนบ่
มันก็มาน้ำอาหารบ่ได้มาน้ำอหย่างนั้นมันก็ล่องอยู่นี่แหละ
ไปทัวบอล่ะเนาะ
อืม
แต่ว่าทางนี้มันมันน้ำมันไหลมันก็สิมาน้ำน้ำไหลก็มันมาทางที
ยังไงก็ได้ตัว
ได้เยอะ
แบบอย่างทางน้ำผ่านเรียนนี่
อุ้ยถ้าน้ำทางน้ำเนี่ยมันแห่งสิไปในน้ำดีมันแห่งสิถือเขาสั่นเขาสิดักเวลาน้ำไหลบอกก็
นี่เขาได้เนี่ยเขาไปใส่ดอก ใส่ดักกัน ก็นี่แหละก็ใส่หมองเก่านี่แหละใส่หมองเดียว
อย่างมันพันกัน
อีเดี๋ยวมันฟูจับปะท่าน ใส่ไม่ปักผมใส่
นี่
เอาไปยังไงจับ
ต่อ มือแรงมายามแม่นบ่นี่
อาหารหลวงมันก็ได้กินง่ายเบิดบ่ นี่ตัวนึงก่อน
หมู่บ้านเอาไปก็กินบ่เบิด
ว่าอะไรไปใส่
หมู่บ้านเอาไปลวกกินมันก็กินบ่เบิดเดี๋ยวมื้อคืน หมู่บ้านก็กุ้งดักได้ยินแต่ว่ากุ้งดักก็สิกุ้งนี่โอ้ดีก็จับเอากุ้งในบ่อเจ้าของของตน กินกุ้งทะเลอ่ะ กุ้งทะเลราคาแพงเด้โลละห้าหกร้อยเด้กุ้งทะเล ไม่ธรรมดา คันแม่นบ้านเฮาเนาะอยู่ไกลๆจังซี่เนาะคนซ่อนสิมาดักเนาะ เออ <laughs> เออ เบิ่งเบิ่งยามมื้อเช้าแหมมื้อเช้าแหมอยู่คลอง คลองหม่องติดไอ้ ติดที่พักเฮาแหม ป่าเพิ่นว่าลูกปลากับปลาบูติ มันขึ้นมาเต็มเลยคือกันกับปลาซิวบ้านเฮาเลย ปลามันที เย็นพักบ่น้ำ
เย็นอยู่ <laughs> เอ้ยเย็นมาแห้งมันเลยครับ
<laughs> ขึ้นมานี่แล้วลม เอาอาหารกุ้งมาหล่อ บ่มีแนวตัก มันมีอาหารมันก็มาแล้วเนาะ โอ้ สูบน้ำทะเลเนี่ยเข้าบ่อนี้แล้วก็ มันจะมีประตูน้ำเนี่ยทะลุหากัน ไปถึงบ่อไปถึงฟาร์มนู้นนะฟาร์มที่อยู่ตรงข้ามฟาร์มฟาร์มที่เราอยู่อะค่ะ น้ำนี่จะไปถึงนู่นเลยนี่คือทางน้ำ เอาขึ้นมาจากทะเล เอาขึ้นมาจากทะเลแล้วก็ทะลุเนี่ย เป็นทาง ที่ดักกุ้งเนี่ยคือดักดักกุ้งทะเลเพราะว่าเราสูบน้ำขึ้นมาจากทะเลแล้วกุ้งมันก็จะมากับน้ำ แล้วก็เอา เอาที่ดักนี่มาดัก เนี่ย น้ำนี่มันจะทะลุท่อไปนี่ ทะลุหากันจนถึงฟาร์มนู้นฟาร์มที่อยู่ตรงข้าม อยู่ที่นี่อากาศก็ดีค่ะมันอยู่ติดทะเล สูบแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ฟาร์มนู้นอ่ะที่เป็นคลองอ่ะคลองเก็บน้ำเก็บน้ำทะเลไว้พวกปลาพวกหอยพวกอะไร จะขึ้นมาจากทะเลค่ะ ก็อย่างนี้จะจับปลากระพง ปลากระพงก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ อากาศดีมากนะคะเพราะว่ามันเป็นลม มีลมลมมาจากทะเลกินทะเลอยู่ที่นี่ไม่ต้องไปเที่ยวไกลเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ติดทะเล บรรยากาศดีมากฝั่งนี้จะเป็นที่เก็บน้ำ มีแต่นากุ้งทั้งนั้นเลยค่ะแถวนี้ มีแต่มีแต่ของเศรษฐีทั้งนั้นเลยป้าว่าถ้าเป็นดักลายโตนะแปลวได้หลายเลยเนาะ
อืม แม่น
นี่ดักตัวเดียวนี่
ถ้าไปซื้อใส่อีโง่นี่ไปซื้อมาโลด
ดักตัวเดียว
ดีกว่ามัน
แต่ปูกุ้งทะเลด้วยนะ
มันเป็นกุ้งธรรมชาติเออ
กุ้งขึ้นมาจากทะเลด้วยนะเนี่ย เพราะมันได้หลายตัวอยู่ติปู
ไปสามสี่ตัว อืม
นี่ดักดังเดียวนะ ถ้าดักได้อันนี้สามสี่อันนี้เป็นตะกาเลยเป็นยี่สิบสามสิบโลเลย